รางวัลผาชนะไรใจดำใส่ได้หรือเปล่า
ได้พอดีเลย
อุ้ยใส่ไม่ได้ไม่หน่อย
ได้ ได้บ่ได้พอดีจัด
เป็นสร้อยข้อมือนะครับ
เป็นลายเดียว ไม่ถึงเลย
สวยมาก
เดียวกันเลย
ไม่ใส่ไหม
ออกไปถ่ายบ่ได้พี่น้อง เนื่องจากว่ากำลังง่วงอยู่นี่ครับ นี่ครับ กำลังมาไล่ข้อความนะครับ ของพ่อๆแม่ FC ที่อยากได้เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
สวยแล้ว
นางเอก MV ปากโอ้คำเดียวหั่นน่ะสองเทื่อนั่นน่ะคือพอกัน
เอากดแล้ว แสดงว่าเจ้าไปโดนอะไร เพราะว่าแม่ฮักไปกดโดน
เดี๋ยวมันจะยืด
เสียดายมากเลยอ่ะ แม่ฮักไปกดโดนอะไรไม่รู้มันเลยหยุด ได้แล้วไหนมาดูหน่อย สวยมาก ยิ้มปุยยิ้มปุยแล้วนะเอากล่องมัน
เอากล่องไม่ใหญ่จ้ะ
ยังไม่พอนะ ยังไม่พอนะ ยังไม่พอนะ
เออ
เอาถือให้หน่อยเลยอย่าให้หลุดนะ
นี่อย่างอีกมาดิ
พ่อยังเกาะ
ตื่นขึ้นมาก็รับแต่เงินแต่ทองพี่น้อง
พ่อพ่อพระทูลจากคำม่วงสกลนคร
มันม่วงสกลนคร
เพิ่นน่ะท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง ให้ลูกชายได้งาน ให้รางวัล 5,000 บาท
ป้า
เขาดักกูด้วย แล้วก็แม่ตันจากออสเตรเลียท่องคาถาอุ๋งอิ๋งขายที่ได้อยู่พิษณุโลก 10,000 บาท 1 2 3 4 9 10
พ่อการชัยให้อีก
พ่ออะไรเนาะพ่ออะไรนะอีก 2,000 บาท แล้วก็พ่ออะไรอีก 2,000 บาทอ่านชื่อไม่หมด แค่นี้แหละหมดแล้ว
อีกพันหนึ่งตรงมายังพอ
อันนี้ก็คุยเองแหม
เอาแล้วเอา
ไปหานอนหน่อย นอนในรถ
รับทรัพย์เกือบครึ่งแสนครึ่งแสน
อันนี้
ทองกับ30,000
39,000
39,450 บาท
เอง
อันนี้คนไทย
อ้าว
อย่างละบัดนี้
อันนี้จากแม่นราพร
พ่ออะไรไม่รู้
อุบล เพิ่นว่าแม่เพิ่นเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ขอคาถาอุ๋งอิ๋ง ให้ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆหน่อยเด้อออก3 มื้อออกเลยว่าซั่นขนคิงลุกว่าซั่นก็เลยเอามาให้ฮอดบ้าน
ให้อุ๋งอิ๋งแด่2,000เป็นธุระให้ด้วยพ่ออะไรนี่ ที่ให้มากิน
พ่อป๊อต
พ่อป๊อปป๊อป
ป๊อป
เออป๊อปป๊อป
น้องก็ได้จับเงินแม่ที่เพิ่นฝากไว้นะครับ
เออ
ยังเหลืออีกหลายอยู่เลย
แล้วก็พ่ออะไรอีก
น้ำผมเหลืออีกหลายอยู่ ยังบ่ทันได้รู้
เพราะการใจปากให้ปอแปม500
อันนี้คือเพิ่นใส่ซองไว้นะครับ
เมื่อวานนี่กับพยุทธ์น่ะ
อุ้ยสวยเลยอ่ะ
อิง
หาจากเสียนก่อนนะ
โอ้หมา
ทองเกือบ40,000แล้วตอนนี้
รับทรัพย์ครึ่
เลี้ยงกาแฟในเด้อจะแก้ว
ไปได้ไหนคะ
บ่โหดเนาะเอ
เพราะว่าเนี่ยไปล่ำก็ได้ครึ่งแสนนะวันนี้
อ เนาะ
มีพ่อยังก่อน
นอนให้ได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสน
พ่อกันชัยพ่ออะไรนะ
ตื่นมากก็มีแต่อีเปิดก็เลยตื่นมาแต่เช้า
พ่ออะไรนะ
พ่อไพฑูรย์
พ่อไพฑูรย์คำม่วงสกลนคร
พ่อไพฑูรย์5,000
แล้วก็แม่โบตันจากออสเตรเลีย
10,000
10,000
แม่โบตัน
เสียกับพ่อตัวเราไปลูกเนาะพ่อก็ได้
บ่เพิ่งถอดดอกเอาไว้หั่นล่ะ
ออสเตรเลียบ่
ที่เพลงใดมากกับปังปัง
โอ้เห็นเพลงเดียวกับพ่อละลูก
โอ้ยหลานอุตส่าห์รอเนาะ
เดี๋ยวมีเมื่อไหร่จะแจ้ง
อ่า
เอาในเพจเขาดูยังไงคือดูข้อความในเพจน่ะ
แล้วก็พ่ออีกอย่างอีก
พ่อป๊อต
นี่เหรอ
พ่อป๊อดบ่
P O ตัว B
พ่อป๊อป
ป๊อป
ป๊อป
มัน
ป๊อปป๊อป
ทักมายัง
มีเยอะแยะเลย
อืม
เขาดูในเพจเขาดูยังไงเขาดูในเพจเขาดูยังไง
P O B P
ดูข้อความในเพจ
ป๊อปป๊อป
ดูข้อความในเพจเขาดูยังไง
ป๊อปหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วก็ไพอีก
โป๊บหรือเปล่า
ดูข้อความในเพจดู
พอกันใช่เราเขาก็อีก2,000
จ้ะ
เดี๋ยวกำลังหาเบังซือ
บ่คันว่าบ่มากก็ว่างานของเบิ่งว่ามันสั่งบัตรล็อกดาวน์เลยก็บ่เป็นหยัง
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นว่าจังใดเนาะมื้อนั้น
แต่ยาก็รอว่าให้หน่อยมากก่อนก็เลยว่าสิพี่จังยานั่น
บ่แม่นเราออกมาหาแล้วเราบอก
เออมีอีกมื้อนั้นมาฝากไว้ฮอดบ้านเดี๋ยวบ่าวโทนขอเคลียร์ที่เพิ่นมาฝากไว้ฮอดบ้านนะครับ ส่วนที่ฝากมาโอนมาเดี๋ยวสิเคลียร์เป็นก้อนอีกเทื่อนึงนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวอ่ะ
เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ได้นาทีแล้ว
อันนี้
โชคมากเลยวันนี้
พ่อเอกลิน
โอ้บ่ทันไปใส่มาใส่อยู่
พ่อเอกลินเพิ่นกับคนศรีสะเกษนี่แหละแต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการ ขอให้มีโชคถึงรางวัลที่ห้าก็เลยได้ขี่รถมาให้ฮอดบ้าน
200,000
รางวัลที่ห้า20,000
สาธุเด้อถ้าถึงแล้วทีนึงสิปิดบาทให้อุ้งอิงหมดเลย
รางวัลที่ห้าใบละ20,000ไงพ่อเอกลิน เอกลิน
ปิดแล้วบ้าน
2,000
ปิดอีกหลังไง ปิดบ้านนกดาวปิดบ้านนกดาว
นี่คือ
โศกดีเนาะ
พ่อยังเกาะ
เอาอยู่น้ำหนองคือบ่ถึง
พ่อไพฑูรย์
เอ้าบ่ถือดอก
ก็2,000
ดวงชะตา
ดวงชะตาสิ้นซาก
พอกันใช่อีก2,000ของไผ่
พ่อไพฑูรย์หรือเปล่า
พ่ออะไรไม่รู้
ไพฑูรย์หรือไพบูลย์
พ่อป๊อตอะรู้แล้ว แต่ว่าพ่ออันอีกอันนึงกำลังหาอยู่2,000นี่ แล้วฝากว่าเอฟ คือ FC แม่สอดได้แล้วด้วยเนาะหมู่บ้านเนี่ยให้แล้วด้วยเนาะที่แม่สอด
ขอว่าได้
ให้แล้ว5,000ตบเลย
ไอ้พวกนึงเด้
คืนนี่ ให้เมื่อคืนนี่มีฮอตคลิปจ้า เดี๋ยวรถตู้จะดูไหม ถ้ามีเอามาคืน ให้แล้วเมื่อคืน FC แม่สอด ขายที่ได้โอนมา5,000
เอา มาอีกแล้ว โอ้ยขึ้นมาทางนี้ท่อแตกเลยนะ
นี่ ให้แล้ว เธอสิเบิ่งคลิปบอ
เจอกันคลิปต่อไป
คลิปเพราะว่าเมื่อวานถ่ายคลิปเดียว เดี๋ยว พอเขาบอกเทียบกัน นี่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  แน่นบอกว่า
บอกว่าท่านให้ล่ะ
เอาดีๆเด้อเอา
ตื่นมารับทรัพย์ครับพี่น้อง รับโชครับเงินรับทองนะครับ นี่คือบุญบารมีนะครับ บุญบารมีของอีหลาหน่อยเฮานะครับ
ท่านได้ให้อยู่
นี่ไง นี่ไง
โมเมนบ่ท่านได้ให้
บอกไปไปหน่อยเมื่อเด้อจ้ะ
5,000เมื่อคืนให้แล้วทีลามาฮอดบาทมันจะมี มาฮอดบาทกับหมาโหลดนี่แม่นี่นี่นี่เบิ้ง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 
บ้านให้
เบิ้ง
ให้อยู่บ้าน
ให้อยู่บ้านให้อยู่บ้านมันตัว มันตัว กูก็เลยว่าเออมันแมนอีหลี
เลยสับสน
เลยสับสนมันหลายคนเนาะให้แล้ว นี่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  ให้แล้ว FC แม่สอด5,000
ท่านให้ ให้ตอนไหน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องมันๆกันไปนะครับเนาะโชคดีมีชัยสุขุสุขคนครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เกือบหลดก็เหงื่อแตก
ว่าท่านได้เงินน้ำอิงอยู่
แม่นปกติแล้วหลานสิให้เงินแม่ปุ๊บปั๊บได้เด้พอการใช้พอการใช้ยังไม่ได้เอาสิ
แม่กับลูกพวกประกันเนาะ
เอาอีหลีเงินน้ำอิง
จะไปเคลียร์กับลูกจะเด้อ
ยิงเอาไปใส่
แล้วบ่ได้เอาไป เขาเล่าให้หลานแล้วก็ยื่นให้แม่แล้ว
หน่อยหน่อยโตตกเสื้อเฮ้าเดี๋ยวจะเอาคลิปไปเบิ่งมีคลิป
คันละ250ละมั้งปกตินะ
เมียนบอกคือจังหวัด220ไปถามเบิ่งไหมเพิ่นบอกน้ำข่อย220แหละ
บ่ฮู้แล้วปกติก็25แต่ว่า2เศร้าก็1,100
จะเป็นเออ
พ่อบ่ได้ให้หลายอยู่
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แม่พี่ยังบ่ทันได้